สวัสดีครับจิ๊บครับ ครั้งนี้เราก็จะมากันกับอนิเมะต่างโลกสายชิลละมั้งกับเรื่องที่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นพระเอกกันแน่กับเรื่อง Mizu Zokusei no Mahou Tsukai และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Water Magician และในชื่อภาษาไทยก็คือจอมเวทวารีอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนวผจญภัยแฟนตาซีในต่างโลก โดยเรื่องย่อของเขานะครับเรียวชายผู้ประสบอุบัติเหตุและได้ไปยังต่างโลก ซึ่งโลกที่เขาไปนั้นมีชื่อว่าไฟตัวของเรียวนั้นก็ได้พลังเวทน้ำหรือเวทวารี โดยที่ที่เขาถูกส่งไปนั้นก็ไม่ได้มีผู้คน โดยเรียวก็ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ แล้วก็ได้ฝึกฝนทั้งเวทมนต์และทำอะไรต่างๆด้วยตัวเอง จนวันหนึ่งเขาก็ได้พบเข้ากับอาเบล นักผจญภัยที่รอดจากเหตุเรือล่ม อาเบลจึงได้ชวนตัวของเรียวเดินทางไปยังเมือง และการผจญภัยของตัวเรียวก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมสนใจกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องเปิดมาแบบต่างโลกทั่วไปนะครับ แต่ก็แอบรู้สึกได้ว่าตอนแรกเรื่องดูจะพยายามเล่าให้เร็ว เน้นโชว์ของโชว์แอคชั่น ช่วงต้นเรื่องเลยรู้สึกว่ามันเหมือนจะช้าแบบ slow life แต่การเล่ากลับดูกระชับเรียบง่ายเป็นแบบ basic ต่างโลก แต่ตัวเรื่องก็ดูพยายามจะฉีกจากต่างโลกทั่วไปอยู่เหมือนกันนะครับ โดยก็จะไม่มีพวกเรื่องของระบบ status level และพลังของเรียวที่ใช้ได้แค่ธาตุน้ำเท่านั้น แม้กระทั่งตัวของเรียวนะครับที่เป็นพระเอกสไตล์เก่งแบบ โอ พี แต่ทั้งเรื่องเราก็จะไม่ได้เห็นตัวของเรียวเขาได้โชว์มากสักเท่าไหร่ เรื่องดูจะเก็บเรียวไว้โชว์เท่าที่จำเป็นเท่านั้น เรื่องก็เลยจะมีการเล่าผ่านตัวละครอื่นค่อนข้างเยอะพอๆกับเรียวหรืออาจจะมากกว่า ซึ่งถ้าเราไม่ได้สนใจตัวละครอย่างอาเบล ตัวละครอื่นๆ อย่างแก๊งห้องมือใหม่ที่อยู่กับเรียว ความน่าติดตามของเรื่องก็เรียกได้ว่าน่าจะหายไปพอสมควร และในส่วนของ mood เรื่องหรือบรรยากาศส่วนใหญ่ก็ดูจะชิลสลับจริงจังนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะเล่าผ่านตัวของเรียวหรือตัวละครอื่นๆ ส่วน World Setup นะครับ เอาเข้าจริงๆก็ค่อนข้างน่าสนใจหลายอย่างน่าเสียดายที่เรื่องเล่าแค่พอเปิดมาให้เรารู้คร่าวๆเท่านั้น งานภาพสำหรับผมก็ถือว่ากลางไปในทางดี character design ตัวละครอาจจะไปทางกลางๆสักหน่อย แต่งานฉากผมค่อนข้างชอบ การทำให้ฉากดูมี texture อาจจะเหมือน canvas หรืออาจจะเหมือนกระดาษร้อยปอนด์แอคชั่นไปในทางกลางๆเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็รวมทั้งการเคลื่อนไหวทั่วไป และแอคชั่นแบบประชิดหรือว่าแบบปล่อยพลังแล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่กันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องนี้เขาก็มีในส่วนของ Surprise Event นะครับ คือเรื่องมีประเด็นที่อยู่ๆก็ปุบปับขึ้นมา แต่แล้วก็หยุดไปดื้อๆเลยสำหรับผมมัน ดูแอบชวนงงชวนค้างอยู่เหมือนกัน ช่วงกลางเรื่องนะครับก็ดูจะอยากเล่าให้เราได้เห็นว่าตัวละครหลายๆตัวนั้นมีความสามารถ แต่ว่าพอเรื่องเขาเล่าโดยที่ไม่ได้พูดถึงหรือว่าไม่เอาตัวของเลียวเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ก็ทำให้รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน แถมตัวเรื่องเราก็ยังรู้สึกได้ว่าเขาก็ดูจะกักกักตัวของเลียวไว้ คือเข้าใจที่เรื่องอยากจะเลือกช่วงเปิดตัวเพื่อหนีจากความเป็นต่างโลกสาย โอ พี ที่เน้นให้พระเอกเปิดตัวเร็วโชว์พลังจบปัญหาไว แต่ดูจะรู้สึกว่าดึงตรงนี้นานเกินไปหน่อย แต่ก็ยังดีที่แม้จะดูดึงไปเยอะ แต่ก็ดูมี Impact จริงนะครับในตอนเปิดตัว แต่ก็ยังคงจบไวสไตล์พลัง โอ พี อยู่ดี และช่วงกลางไปช่วงท้ายนะครับ เรื่องก็เหมือนจะเริ่มค่อยๆผ่อนจังหวะลง จากที่ดูกระชับกระชับในตอนแรกๆ ก็ดูจะเริ่มค่อยๆช้าลง ต่อมาก็คือ flashback นะครับที่ทำให้เราเข้าใจตัวของออสการ์ อันนี้ผมว่าดูเยอะจนเกินจำเป็นไปหน่อย แถมตัว flashback เองก็เหมือนจะเล่าไม่เคลียร์ด้วย สุดท้ายไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับที่ดูมีการปูมาไว้สักพัก ก็จบแบบกรรมการตีระฆังหมดเวลาซะก่อนนะครับ ก็น่าจะทำให้คนดูหลายคนรวมถึงผมก็รู้สึกหัวเสียได้ ถึงจะพอเข้าใจว่าเรื่องจะเก็บตรงนี้ไว้ใช้เล่าที่หลังก็ตาม ก็ถ้าให้ผมสรุปที่ติดอยู่นะครับ ผมว่าเรื่องมันเปิดมาดีเหมือนจะ slow life แต่ก็พยายามที่จะไปจริงจัง สไตล์ที่ดูเน้นเล่าผ่านตัวละครเลียวเป็นหลัก หรือเป็นศูนย์กลางของเรื่อง แต่กลับไปเล่าผ่านตัวละครอื่นซะเยอะ อย่างตัวอาเบลเอง ผมก็รู้สึกว่ายังกับพระเอกของเรื่องในหลายๆช่วงอยู่เหมือนกัน ก็ขอสรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวต่างโลกพระเอก โอ พี ที่พยายามจะสร้างความแตกต่าง โดยการไม่ขายความ โอ พี ของตัวเอกอย่างเดียวจนเกินไป การเล่าผ่านตัวละครหลายตัวที่มีฝีมือต่างกัน เพื่อให้ได้อรรถรสที่ต่างกัน World Setup ที่เปิดมาหลายอย่างนะครับ แต่ก็ดูเป็นประเด็นยาวซะส่วนใหญ่เลยเหมือนเล่าไม่ค่อยจบ แล้วก็ผมแอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ตัวเวทน้ำของตัวเรียวนะครับ ดูจะสร้างความแตกต่างจากแนวแฟนตาซีหรือแนวต่างโลกอื่นๆ ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ ตัว mood นะครับก็ดูชิลสลับจริงจัง ก็ดูได้เพลินในระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับคนชอบพระเอกสาย โอ พี แบบเน้นตัวเอกเป็นหลักหรือเน้นโชว์พลังสักเท่าไหร่ คือเรื่องดูจะเน้นมวยรองมากกว่า ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ คือเรื่องเปิดประเด็นยาวไว้เยอะ ก็คงต้องหวังว่าจะมีภาคต่อออกมาให้เราได้ชมกัน แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นผลการต่อสู้ที่ค้างไว้อยู่ในภาคนี้มันชัดเจนขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ